คุณคิดว่าตัวเองกินดีแล้ว แต่ทำไมน้ำหนักขึ้นง่าย เหนื่อยง่าย หรือป่วยบ่อย เคยสังเกตไหม เพื่อนคุณกินเหมือนกัน แต่เขาผอม คุณกลับอ้วนง่าย หรือบางทีคุณออกกำลังกายแล้วก็ยังเหนื่อยง่าย กินน้อยก็ยังอ้วน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่ความผิดของคุณทั้งหมด ความจริง สิ่งที่ควบคุมน้ำหนักและสุขภาพของคุณมากที่สุด เริ่มจากลำไส้ ลำไส้ไม่ได้เป็นแค่ท่อย่อยอาหาร มันคือศูนย์กลางของระบบภูมิคุ้มกัน ระบบเผาผลาญ และฮอร์โมนที่ควบคุมความหิว และการสะสมไขมัน ลองคิดดู ถ้าลำไส้คุณมีแบคทีเรียไม่สมดุล แบคทีเรียดีน้อยเกินไป และแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอักเสบมีมากเกินไป อาหารที่คุณกินเข้าไป ไม่ว่าจะดีแค่ไหน ก็อาจไม่ถูกย่อยและดูดซึมเต็มที่ ร่างกายเริ่มสะสมไขมันโดยไม่รู้ตัว เพราะคิดว่ากำลังขาดสารอาหาร นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนอ้วนง่าย ทั้งๆที่กินไม่เยอะ นอกจากนี้ลำไส้ที่ไม่สมดุลยังส่งสัญญาณอักเสบเล็กๆ ไปทั่วร่างกาย ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติ จึงเหนื่อยง่าย ป่วยง่าย และอาจเกิดภาวะดื้ออินซูลินทำให้ร่างกายสะสมไขมันง่ายขึ้น และทำให้หิวบ่อย และที่น่าสนใจคือลำไส้ยังเชื่อมกับสมองผ่าน gut brain axis ทำให้คุณอยากกินของหวาน มัน หรือแป้งง่ายขึ้น รู้ตัวอีกที คุณก็กินเกินความต้องการโดยไม่รู้ตัว นี่คือวงจรที่คนส่วนใหญ่ตกอยู่โดยไม่รู้ตัว กินดีแต่ยังอ้วนง่าย เหนื่อยง่าย และป่วยบ่อย ปัจจัยที่ทำให้ลำไส้เสียสมดุลมีหลายอย่าง เช่น อาหารแปรรูป น้ำตาลสูง แป้งขัดขาว ความเครียดสะสม การนอนน้อย และการใช้ยาบางชนิดทุกวัน ทุกอย่างเหล่านี้สามารถทำให้แบคทีเรียในลำไส้เสียสมดุล และเริ่มส่งผลต่อร่างกายโดยที่คุณไม่รู้ตัว บางครั้งคุณอาจสงสัยว่าลำไส้ที่ไม่พังทำไมถึงมีปัญหา คำตอบคือ ไม่ต้องรอลำไส้พังถึงจะเกิดปัญหา ลำไส้เริ่มเสียสมดุลเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้ระบบเผาผลาญเริ่มช้าลงทำให้ร่างกายสะสมไขมันง่ายขึ้น และส่งผลต่อภูมิคุ้มกัน นี่ไม่ใช่ทุกคนจะมีปัญหาลำไส้เหมือนกัน ใครลำไส้แข็งแรง ร่างกายก็เผาผลาญดี ไม่อ้วนง่ายและหายป่วยเร็ว แต่ใครลำไส้เริ่มเสียสมดุล ร่างกายก็สะสมไขมันง่ายขึ้น เกิดความเหนื่อยง่าย และเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังโดยที่ไม่รู้ตัว นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาด และทำให้โทษตัวเองว่ากินไม่ดีหรือขี้เกียจ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว ปัญหาเริ่มจากภายในลำไส้ และสิ่งที่คุณต้องจำไว้คือ ลำไส้ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันเชื่อมกับทุกระบบในร่างกาย ตั้งแต่การเผาผลาญ การควบคุมน้ำหนัก ระบบภูมิคุ้มกัน และสมอง หากเราไม่เริ่มดูแลมันตั้งแต่วันนี้ วงจรอ้วนง่ายและป่วยง่ายจะไม่จบ และคุณจะต้องต่อสู้กับร่างกายตัวเองไปอีกนาน ดังนั้น ลองสังเกตตัวเอง ใส่ใจกับระบบย่อยอาหาร ลองสังเกตว่าอาหารที่กินส่งผลต่อร่างกายคุณอย่างไร หากรู้ตัวเร็ว ร่างกายสามารถปรับสมดุลกลับมาได้ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เริ่มจากลำไส้ อาจทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น น้ำหนักลดง่ายขึ้น และร่างกายแข็งแรงโดยไม่ต้องพยายามหนักเกินไป นี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจลำไส้ของคุณ ลำไส้ไม่พังแต่อ้วนก่อน และนี่คือความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว และนี่เป็นก้าวแรกในการเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้น
คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนออกกำลังกายเป็นประจำ กินดี แต่ระบบเผาผลาญยังช้า น้ำหนักไม่ลง หรือหิวบ่อย หลายคนคิดว่าตัวเองขี้เกียจ แต่ความจริง ระบบเผาผลาญไม่ได้พังเพราะคุณขี้เกียจ แต่พังเพราะลำไส้ของคุณ ลำไส้คือศูนย์กลางสำคัญของร่างกาย ไม่ใช่แค่ย่อยอาหาร แต่ควบคุมฮอร์โมนหลายตัวที่เกี่ยวกับความหิว การสะสมไขมัน และการเผาผลาญพลังงาน หากแบคทีเรียในลำไส้เสียสมดุล ฮอร์โมนเลปตินและเกรลินที่ควบคุมความหิวจะทำงานผิดปกติ ทำให้คุณหิวบ่อย กินเยอะ และสะสมไขมันง่าย นอกจากนี้ ลำไส้ที่มีอักเสบเรื้อรัง จะส่งสัญญาณไปทั่วร่างกาย ทำให้ระบบเผาผลาญช้าลง ร่างกายคิดว่ากำลังอยู่ในภาวะวิกฤต จึงเก็บพลังงานไว้เป็นไขมันสำรอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนออกกำลังกายหนัก แต่ก็ยังน้ำหนักไม่ลง และเหนื่อยง่าย ลองสังเกตตัวเอง ถ้าคุณเคยกินคลีน แต่ยังอ้วนง่ายหรือหิวบ่อย รู้ไหมว่าลำไส้ของคุณอาจกำลังบอกสัญญาณว่า ระบบเผาผลาญเริ่มช้า ลำไส้เสียสมดุลทำให้การย่อยและการดูดซึมไม่เต็มที่ทำให้ร่างกายสะสมไขมันมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญ ลำไส้ไม่สมดุลยังเชื่อมกับสมองทำให้คุณอยากกินอาหารหวาน มัน หรือแป้งง่ายขึ้น ความอยากอาหารเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากคุณขี้เกียจ แต่เกิดจากการส่งสัญญาณผิดปกติจากลำไส้ ปัจจัยหลักที่ทำให้ลำไส้เสียสมดุลก็ยังเหมือนเดิม อาหารแปรรูป น้ำตาลสูง แป้งขัดขาว ความเครียด การนอนน้อย และการใช้ยาบางชนิด ล้วนทำให้แบคทีเรียเสียสมดุล และเริ่มส่งผลต่อระบบเผาผลาญ แต่ข่าวดีคือ ลำไส้สามารถปรับตัวได้ หากเราเริ่มใส่ใจ ลองปรับอาหารให้มีไฟเบอร์สูง กินอาหารที่ช่วยฟื้นฟูแบคทีเรียดี ลดน้ำตาล ลดอาหารแปรรูป และจัดการความเครียด ระบบเผาผลาญก็สามารถกลับมาทำงานได้ดีขึ้น น้ำหนักลดง่ายขึ้น และร่างกายแข็งแรงอย่างแท้จริง นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงอ้วนง่าย ทั้งที่พยายามแล้ว และทำไมการดูแลลำไส้จึงสำคัญกว่าที่คิด ระบบเผาผลาญไม่ได้พังเพราะขี้เกียจ แต่พังเพราะลำไส้เสียสมดุล ดังนั้นอย่าโทษตัวเองถ้ารู้สึกระบบเผาผลาญช้าหรือหิวบ่อย ลองเริ่มจากลำไส้ เพราะเมื่อคุณปรับสมดุลลำไส้ได้ ระบบเผาผลาญก็จะกลับมาทำงานเอง และนี่คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพดี น้ำหนักลงง่าย และร่างกายแข็งแรงอย่างแท้จริง
คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งกินเหมือนเดิมทุกวัน น้ำหนักกลับขึ้นง่ายขึ้น แถมพุงเริ่มมาเร็ว ทั้งๆที่ไม่ได้กินมากขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่ความผิดของคุณทั้งหมด แต่เป็นเพราะแบคทีเรียในลำไส้กำลังเลือกอาหารแทนคุณ ลำไส้ของคุณเต็มไปด้วยแบคทีเรียนับล้านชนิด แบคทีเรียแต่ละชนิดมีความชอบอาหารต่างกัน บางชนิดชอบน้ำตาล บางชนิดชอบไขมัน และบางชนิดชอบไฟเบอร์ ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้สามารถส่งสัญญาณไปยังสมองทำให้คุณอยากกินอาหารที่มันชอบทำให้ร่างกายคุณเลือกกินตามแบคทีเรียโดยไม่รู้ตัว นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนกินเท่าเดิม แต่กลับอ้วนขึ้น แบคทีเรียที่ไม่สมดุลจะสร้างวงจรที่ทำให้คุณหิวบ่อย กินอาหารหวานหรือมันมากขึ้น และสะสมไขมันง่ายขึ้น โดยที่คุณแทบไม่รู้ตัว และไม่ได้มีแค่เรื่องน้ำหนักเท่านั้น ลำไส้ที่ไม่สมดุลยังส่งผลต่อระบบเผาผลาญและภูมิคุ้มกันทำให้คุณเหนื่อยง่าย ป่วยง่าย หรือแม้กระทั่งระบบฮอร์โมนผิดปกติ ล้วนเป็นผลมาจากแบคทีเรียที่คุณไม่ได้เลือกเอง ลองคิดดู ถ้าร่างกายคุณเต็มไปด้วยแบคทีเรียที่ชอบน้ำตาล รู้ตัวอีกที คุณอาจโหยช็อกโกแลต เค้ก หรือขนมหวาน ทั้งๆที่คุณไม่ได้อยากมาก่อน แบคทีเรียกำลังควบคุมความอยากอาหารของคุณอยู่ ปัจจัยที่ทำให้แบคทีเรียเสียสมดุลก็เหมือนเดิม อาหารแปรรูปน้ำตาลสูง แป้งขัดขาว ความเครียด นอนน้อย การใช้ยาบางชนิด ทุกอย่างล้วนส่งผลต่อแบคทีเรีย และทำให้วงจรอ้วนง่ายเกิดขึ้น แต่ข่าวดีคือเราสามารถเลือกกลับมาได้ แค่เริ่มปรับสมดุลลำไส้ กินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง อาหารหมักดอง หรืออาหารที่ช่วยฟื้นฟูแบคทีเรียดี ลดอาหารแปรรูปและน้ำตาล ระบบลำไส้จะเริ่มปรับสมดุล และคุณจะเริ่มอยากอาหารที่เหมาะกับร่างกายมากขึ้น น้ำหนักลงง่ายขึ้น และระบบเผาผลาญกลับมาทำงานเต็มที่ ดังนั้นไม่ใช่คุณเลือกกิน แบคทีเรียเลือกอาหารแทนคุณ แต่คุณสามารถควบคุมมันได้ เริ่มจากใส่ใจลำไส้ก่อน และแบคทีเรียจะเริ่มทำงานเพื่อคุณ แทนที่จะทำให้คุณอ้วนง่ายและหิวบ่อย นี่คือความลับอีกขั้นของลำไส้ แบคทีเรียไม่ได้อยู่เฉยๆ แต่กำลังส่งผลต่อร่างกายคุณทุกวัน ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าลำไส้ของคุณมีอิทธิพลมากกว่าที่คิด และนี่คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณควบคุมน้ำหนักและสุขภาพได้อย่างยั่งยืน
คุณเคยสังเกตไหมว่า บางคนอ้วนแต่กลับป่วยง่าย ทั้งๆที่ดูแลตัวเอง กินอาหารดี ออกกำลังกาย แต่ก็ยังเหนื่อยง่ายหรือเป็นหวัดบ่อย นี่ไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอส่วนตัว แต่เป็นเพราะลำไส้รวนทำให้ภูมิคุ้มกันตก ลำไส้ไม่ได้เป็นแค่ท่อย่อยอาหาร แต่เป็นศูนย์กลางของระบบภูมิคุ้มกัน ราว 70%ของภูมิคุ้มกันทั้งหมดอยู่ที่นี่ เมื่อแบคทีเรียในลำไส้เสียสมดุล หรือเกิดการอักเสบเล็กๆ ต่อเนื่อง ระบบภูมิคุ้มกันจะตอบสนองผิดปกติ ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคช้าลง ติดเชื้อไวขึ้น และตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมผิดพลาด นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนอ้วนบางคนถึงป่วยง่าย ทั้งๆที่คนผอมอาจไม่ป่วย แบคทีเรียที่ไม่สมดุลทำให้เกิดอักเสบเรื้อรังเล็กๆ ซึ่งไม่แสดงอาการทันที แต่สะสมและส่งผลต่อภูมิคุ้มกันทำให้ติดหวัดง่าย เป็นภูมิแพ้ หรือแม้กระทั่งระบบภูมิคุ้มกันโจมตีตัวเองในระยะยาว เช่น ปัญหาผิว ปวดข้อ หรืออักเสบในร่างกาย และไม่ได้มีแค่เรื่องภูมิคุ้มกันเท่านั้น ลำไส้ที่รวนยังส่งผลต่อระบบเผาผลาญและการสะสมไขมันทำให้อ้วนง่ายขึ้น เหนื่อยง่ายและหิวบ่อย ความอยากอาหารหวาน มัน หรือแป้ง ก็ถูกแบคทีเรียบางชนิดควบคุมทำให้คุณกินเกินความต้องการโดยไม่รู้ตัว วงจรอ้วนง่าย ป่วยง่าย และเหนื่อยง่าย จึงเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ แบคทีเรียที่ไม่สมดุลยังสร้างสารบางอย่างที่ทำให้ร่างกายอักเสบเรื้อรัง และลดการทำงานของภูมิคุ้มกัน สารเหล่านี้ไม่เพียงทำให้คุณป่วยง่าย แต่ยังทำให้ร่างกายสะสมไขมันง่ายขึ้น ทำให้เหนื่อยง่าย และลดพลังงานรวมของร่างกาย ปัจจัยที่ทำให้ลำไส้รวนมีหลายอย่าง เช่น อาหารแปรรูป น้ำตาลสูง แป้งขัดขาว ความเครียดสะสมและการนอนน้อย การใช้ยาบางชนิด เช่น ยาปฏิชีวนะ ยาแก้ปวดเรื้อรัง ทุกปัจจัยเหล่านี้ล้วนทำให้แบคทีเรียเสียสมดุล และส่งผลต่อภูมิคุ้มกัน ยิ่งสะสมยิ่งทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ร่างกายตอบสนองต่อเชื้อโรคช้าลง และเกิดการอักเสบเรื้อรังที่ไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ข่าวดีคือ ระบบภูมิคุ้มกันสามารถฟื้นฟูได้ หากเริ่มดูแลลำไส้อย่างจริงจัง เริ่มจากกินอาหารที่ช่วยฟื้นฟูแบคทีเรียดี เช่น ผักผลไม้ไฟเบอร์สูง อาหารหมักดอง ลดน้ำตาลและอาหารแปรรูป พักผ่อนให้เพียงพอ จัดการความเครียด ออกกำลังกายเบาๆ เพื่อกระตุ้นระบบเผาผลาญ เมื่อปรับสมดุลลำไส้ ภูมิคุ้มกันก็กลับมาแข็งแรง การอักเสบเรื้อรังลดลง ระบบเผาผลาญกลับมาทำงานเต็มที่ น้ำหนักลดง่ายขึ้น และร่างกายตอบสนองต่อเชื้อโรคได้ดีขึ้น คุณจะเลิกตกอยู่ในวงจรอ้วนง่าย ป่วยง่าย และเหนื่อยง่ายได้ ยิ่งไปกว่านั้น การดูแลลำไส้ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องน้ำหนักหรือภูมิคุ้มกันเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณมีพลังงานมากขึ้น ผิวพรรณดีขึ้น และสมองทำงานชัดเจนขึ้น การปรับสมดุลลำไส้จึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน ตอนนี้คุณเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหม ลำไส้ไม่ได้เกี่ยวกับการย่อยอาหารเพียงอย่างเดียว แต่มันควบคุมทั้งภูมิคุ้มกัน ระบบเผาผลาญ ความอยากอาหาร และความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง ลำไส้แข็งแรง ร่างกายก็แข็งแรง และคุณสามารถเลิกตกอยู่ในวงจรอ้วนง่าย ป่วยง่าย และเหนื่อยง่ายได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนอ้วนบางคนถึงป่วยง่ายกว่าปกติ และทำไมการดูแลลำไส้จึงสำคัญที่สุด ลำไส้แข็งแรง ภูมิคุ้มกันดี ระบบเผาผลาญดี น้ำหนักลงง่าย ร่างกายก็พร้อมต่อสู้กับโรคและอักเสบเรื้อรังอย่างแท้จริง หลายคนเข้าใจว่าความอ้วน ความเครียด และการนอนพังเป็นคนละเรื่องกัน แต่ความจริงแล้วทั้ง 3 อย่างนี้เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง และมีจุดเริ่มต้นเดียวกัน คือลำไส้ เมื่อแบคทีเรียในลำไส้เสียสมดุล ร่างกายจะเข้าสู่โหมดอักเสบเรื้อรังแบบไม่รู้ตัว ลำไส้จะส่งสัญญาณผิดปกติไปยังสมอง ผ่านระบบ Gut Brain Axis ทำให้ฮอร์โมนที่ควบคุมความเครียดและการนอน เช่น คอร์ติซอล และเมลาโทนิน ทำงานแปรปรวน ผลลัพธ์คือร่างกายเครียดง่ายกว่าปกติ แม้จะไม่มีเรื่องใหญ่ สมองไม่ยอมพัก นอนหลับไม่ลึก ตื่นมาไม่สดชื่น และเมื่อการนอนพัง ระบบเผาผลาญก็เริ่มรวนทันที ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่กระตุ้นความหิวมากขึ้น และลดฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกอิ่ม นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนนอนน้อยถึงอ้วนง่าย ไม่ใช่เพราะขาดวินัย แต่เพราะร่างกายถูกบังคับให้เก็บพลังงาน ลำไส้ที่เสียสมดุลยิ่งซ้ำเติมทำให้เกิดความอยากอาหารหวาน มัน และแป้งง่ายขึ้น โดยเฉพาะช่วงดึกหรือช่วงเครียด เมื่อกินอาหารเหล่านี้มากขึ้น แบคทีเรียที่ไม่ดีในลำไส้ก็ยิ่งเติบโต เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ความเครียดสูงขึ้น การนอนแย่ลง และน้ำหนักขึ้นง่ายกว่าเดิม วงจรอุบาทนี้จึงหมุนซ้ำไปเรื่อยๆ แบบที่หลายคนไม่รู้ตัว ลำไส้ที่อักเสบยังส่งผลต่อการผลิตสารสื่อประสาทอย่างเซโรโทนิน ซึ่งกว่า 90% ถูกสร้างในลำไส้ เมื่อการผลิตเซโรโทนินลดลง อารมณ์จะไม่คงที่ เครียดง่าย เบื่อหน่ายง่าย และนอนหลับยากขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนอ้วนบางคนถึงรู้สึกหมดแรง หมดไฟ และจัดการอารมณ์ได้ยาก เมื่อเครียดสะสม ร่างกายจะหลั่งคอร์ติซอลสูงต่อเนื่อง คอร์ติซอลจะสั่งให้ร่างกายเก็บไขมัน โดยเฉพาะไขมันหน้าท้อง และยังรบกวนสมดุลแบคทีเรียในลำไส้มากขึ้นอีก กลายเป็นวงจรที่อ้วน เครียด และนอนพังไปพร้อมกัน ปัจจัยที่เร่งวงจรนี้ได้แก่ อาหารแปรรูป น้ำตาลสูง คาเฟอีนช่วงดึก ความเครียดสะสม การนอนดึก และการพักผ่อนไม่เพียงพอ ทุกอย่างล้วนกระทบลำไส้ก่อนเสมอ แล้วจึงสะท้อนออกมาเป็นปัญหาน้ำหนัก อารมณ์ และการนอน แต่ข่าวดีคือ วงจรนี้สามารถหยุดได้ หากเริ่มแก้จากจุดเริ่มต้น นั่นคือลำไส้ การปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้จะช่วยลดการอักเสบทำให้สมองสงบลง ฮอร์โมนความเครียดลดลง และการนอนหลับดีขึ้นโดยไม่ต้องฝืน ลำไส้ที่สมดุลคือรากฐานของการนอนที่ดี อารมณ์ที่นิ่ง และน้ำหนักที่ควบคุมได้ วงจรอ้วน เครียด นอนพัง ไม่ได้เริ่มจากความอ่อนแอ แต่เริ่มจากระบบภายในที่เสียสมดุล เมื่อเข้าใจจุดนี้ คุณจะเลิกโทษตัวเอง และเริ่มดูแลร่างกายอย่างถูกจุด เพราะการแก้ปัญหาสุขภาพที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากการฝืน แต่เริ่มจากการฟื้นฟูรากฐานที่ชื่อว่าลำไส้
การฟื้นลำไส้ให้ถูกทางไม่ได้ซับซ้อน แต่เป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ร่างกายกลับมาทำงานเต็มที่ ลดอ้วน ลดป่วย และไม่ต้องทรมานตัวเอง สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ปรับอาหารให้เป็นมิตรกับลำไส้ เพิ่มไฟเบอร์จากผัก ผลไม้ และธัญพืชไม่ขัดสี ไฟเบอร์เหล่านี้เป็นอาหารของแบคทีเรียดีทำให้พวกมันเติบโต และช่วยยับยั้งแบคทีเรียไม่ดี อาหารหมักดองเช่น กิมจิ โยเกิร์ต หรือมิโซะก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจ เพราะมีโปรไบโอติกที่ช่วยฟื้นฟูสมดุลแบคทีเรียทำให้ระบบภูมิคุ้มกันกลับมาแข็งแรง และช่วยลดการอักเสบเรื้อรังที่ซ่อนอยู่ในร่างกาย ต่อมาลดอาหารแปรรูป น้ำตาล และแป้งขัดขาว เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นอาหารของแบคทีเรียไม่ดีทำให้เกิดอักเสบในลำไส้ และสัญญาณผิดปกติไปยังสมองทำให้หิวบ่อย อ้วนง่าย และนอนหลับไม่เต็มที่ การพักผ่อนและจัดการความเครียดก็สำคัญไม่แพ้กัน ความเครียดทำให้ลำไส้รวน ระบบฮอร์โมนผิดปกติ และทำให้ร่างกายเก็บไขมันง่าย การนอนให้เพียงพอและทำกิจกรรมผ่อนคลาย เช่น เดินสั้นๆ หรือหายใจลึกๆ จะช่วยลดการอักเสบในลำไส้ ออกกำลังกายแบบเบาๆต่อเนื่อง เช่น เดินเร็ว โยคะ หรือขยับร่างกายเล็กน้อย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ทำให้ลำไส้และระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้น โดยไม่ต้องฝืนให้เหนื่อยเกินไป อีกเรื่องสำคัญคือ การฟังสัญญาณของร่างกาย หากหิวหรืออิ่ม ให้ฟังร่างกายแทนที่จะกินตามความเคยชิน การปรับนิสัยเล็กๆ เช่น กินช้า เคี้ยวช้า และเลือกอาหารที่ดีต่อแบคทีเรีย จะช่วยให้วงจรอ้วนง่าย เครียด นอนพัง ค่อยๆ หยุดลง เมื่อเริ่มปรับลำไส้ให้ถูกทาง ร่างกายจะเริ่มตอบสนองทันที น้ำหนักค่อยๆ ลด ระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้น ความอยากอาหารที่เคยควบคุมไม่ได้จะลดลง และภูมิคุ้มกันกลับมาแข็งแรง คุณจะเริ่มรู้สึกกระปรี้กระเปร่า นอนหลับสนิท และป่วยน้อยลง โดยไม่ต้องทรมานตัวเอง สรุปง่ายๆ คือ ฟื้นลำไส้ให้ถูกทาง เท่ากับ ลดอ้วน ลดป่วย ลดความเครียด บวก ระบบเผาผลาญและภูมิคุ้มกันทำงานเต็มที่ โดยไม่ต้องทรมานตัวเอง นี่คือกุญแจของสุขภาพที่ยั่งยืน และร่างกายที่ตอบสนองต่อชีวิตอย่างแท้จริง และนี่ก็คือ ซีรีส์เรื่อง ฟื้นลำไส้ให้ถูกทาง ลดอ้วน ลดป่วย โดยไม่ต้องทรมานตัวเอง หวังว่าคุณจะได้แนวทางและแรงบันดาลใจเล็กๆ ในการดูแลตัวเองจากภายในนะครับ จำไว้ว่า สุขภาพที่ดีไม่ได้มาจากการทำสิ่งยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มาจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน ลองเริ่มจากมื้ออาหารต่อไป เพิ่มไฟเบอร์และอาหารหมักดองอีกนิด ดื่มน้ำให้เพียงพอ และให้ร่างกายได้พักอย่างเต็มที่ แค่นี้ก็ถือว่าคุณกำลังสร้างรากฐานสุขภาพให้ตัวเองจากภายในแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ของเรา ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัว เพื่อให้ทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรงจากภายในไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปนะครับ ขอให้วันนี้ของคุณเต็มไปด้วยพลังดีๆ และสุขภาพแข็งแรงจากข้างในครับ